สิริชัยว่าให้นอนจากเม็ดเด้
มื้อใดมื้อใดเลือกตั้ง มื้อใดเลือกตั้ง
11 พฤษภา
โอ้
อีกเดือนหนึ่งหาเสียง
งาน
นั่น
เดือนหนึ่งอุ้ยย่ามาแล้ว
เสียงใครเปิดประตูไม่ใช่หนุนพ่อเปิดประตูเรียกสิเรียกพ่อก่อน
ไปไป
เปิดงานเพื่อ
พ่อจ๋าก่อน <laughs> เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋าพ่อจ๋า
ทำไมทำไมทำไมด้วย
ได้ยินเสียงเปิดประตูกับว่าได้ พ่อกับแม่ เอ้ย แม่ตื่นแล้ว ไปไปไปบังบังบังย่องย่อง ค่ะย่องย่องเก่าเก่า เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ใครจ๋าเหรอ แม่เหรอคะ
ได้ไป
ไปเลย ดีใจไร เฮ้ยค่อยๆลูกหลานค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อลูก โอ้ยเนาะ โอ้ยแอบเลย
อุ้ยเปื้อนแล้วอ่ะ
เปื้อนแล้วกินส้ม
ว้าย
อาบน้ำมาเป่าผมแล้ว
ว้าว อาบน้ำแล้วเหรอสวยจังเลยอุ้ยกระต่าย
แม่เตมาค่ะ เอาตังมาให้แม่นะ
โอเค
โอเค แม่อาบน้ำแล้วเหรอนะ ลูกที่โอ้หนูไม่ต้องลงมานะอยู่กับ เดี๋ยว
ตื่นแล้วเหรอตื่นกี่โมง ตื่นกี่โมง
ตื่นแล้ว แล้วหนูก็อึแล้ว
อุ้ยกระต่ายเป็นกระต่ายอาตื่นยัง
ล็อกห้องเลย
บ่ไปเลยติ
บอวิทย์แล้วไปเคาะประตูเลยเร็วไปเคาะเรียกลุงวิทย์เลย
เรียกเลยเรียกเลย เรียกเลยหนูเรียกเลยหนูเรียกเลยค่ะ ลุงวิทย์
โอ้พูดน่ะพูดน่ะ
เรียกด้วย
ฮึดฮึด
เรียกลุงวิทย์ด้วย
ลุงวิทย์ตื่นแล้วเหมือน มุข่อยว่าบังหันนั้น บ่เคยนอนสิตื่นได้แล้วมา
ตื่นได้แล้ว
เรียกนะเรียกเบาๆลูกเรียกแบบว่า
พ่ออาบน้ำ
พ่อจ๋าเอ้ยลุงวิทย์จ๋าตื่นได้แล้วค่ะ ลุงวิทย์ไม่เคยล็อกประตูนะครั้งนี้ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้ว
ทั้งวันเลย
แม่หลับยังเมื่อกี้นี่
รับเหรอเนาะ
ตี ฝนตกลินป้อยๆแต่จะเศร้าแล้วล่ะ
หรอ
เวลาได้อยู่กับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย เขาแบบคนละคนเลยกับอยู่กับเฮาอ่ะ นะอาจ๋าตื่นได้แล้ว
เออแม่มาอันนี้ก่อนค่ะ
<laughs> แต่งหน้าไหมพลอยแต่งหน้าไหมผุนมุกเจ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ส่วนมะนางแจ้งหนาอยู่คนน่ะ
เออผุนนะผุนนะพลอยแต่งหน้าไหม พลอยแต่งหน้าไหม แต่งหน้าก่อน <laughs> แต่งหน้าก่อน เดี๋ยวยายจะไปอาบน้ำแล้ว เหลือยายยังไม่อาบน้ำเลย
เร็วๆนะยาย
ค่ะ2 นาที <laughs> ลืมตาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวว่าไกลกันเขาห้ากันเทศกัน แต่งเลย แต่งหน้ากันนะ โอ้
อืม
เอออย่าสะ อย่าสะจ้า โอ้ยจะพังของแม่นะลูก จะพังของแม่นะคะ หลับตาเด้อหลับตา ดูมือดูมือเขาอ่ะแม่เอ
อืม้
ยทางนี้ทางนี้ ดูกระจกสิจ้าดูกระจกสิจ้า เขาบอกให้ดูกระจกสิจ้า เฮ้ยน่ะ
สวยยัง
<laughs> ขึ้นมาเป่าผมให้เมื่อกี้เนี่ย คนหนึ่งไปไหน
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
คอยกินตำมะฮุ่งผู้เดียวเหรอ สองจาน ดูนะแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าไหม
ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายลุยขา
รับตาหน่อย
เราตาหน่อยดูแต่งหน้าให้แม่
คิ้วด้วย
คิ้วปาก
เอา แต่งหน้า ก่อน
<laughs> แต่งหน้าก่อน
ได้เลย
ปอกไม่ได้เลยแม่ เจ้าบ่ได้แต่งดอกต่อไปสิเขาแต่งให้ สร้างกับสิบ่ได้จ้างมันเถอะตกงานเมิดลุงนิว เพราะว่าคนหนึ่งจะเป็นช่างผมคนหนึ่งจะช่างแต่งหน้านะคะ คน บอกลุงนิวกับลุงเอกมาดูนี่ จ๋าเนี่ยอะไรคะ อ๋อ โอ้นี่เหรอนี่แม่ไม่รู้จักทำยังไงไม่รู้ให้ถามแม่รู้แม่ยายทำไม่เป็นไปถามแม่เลย ยายแม่ทำไม่เป็น ยายทำไม่เป็นไปถามแม่เลย